สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาศิลปศึกษาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ หัวข้อเรื่องของเราวันนี้ก็คือ เรื่อง ชื่อเรื่องนะ เรื่องราวทัศนศิลป์นะคะ ชื่อเรื่องคือเรื่องราวทัศนศิลป์นะคะ กับคุณครูคุณครูชื่อคุณครู Kotchamon Phonsin หรือคุณครูจิ๋วนะคะ หลายคนคงจำกันได้ดีนะลูกนะ วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะ พูดไม่ถนัดเลยตะกี้ลองอัดไปแล้วคลิปหนึ่งใส่แมสพูดไม่ถนัดเลยครูอยู่คนเดียวนะคะณตอนนี้เนาะไม่มีใครอยู่ด้วยก็สามารถถอดได้นะคะ แต่นักเรียนท่านนักเรียนอยู่ที่บ้าน หรือมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไปแนะนำให้ใส่แมสนะคะ หรือแม้แต่นักเรียนอยู่คนเดียวแต่ว่าอากาศที่ว่าไม่แน่ใจในอากาศหรืออยู่ในชุมชนที่มีคนเยอะๆในละแวกรอบข้าง ก็แนะนำให้ใส่แมสถ้าเราออกมานอกบ้านนะลูก นะคะ ที่บ้านครูนี่แค่มาตากผ้าเนี่ย แต่ว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะทาวน์เฮาส์ติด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 กันอะแค่ออกมาตากผ้าลูกแล้วคนข้างบ้านเป็น แต่คนข้างบ้านไม่รู้ตัวพอคนข้างบ้าน ออกมาตากผ้าเหมือนกันเอาพอเจอกันคุยกันสิคะงานนี้ พอคุยกันเสร็จสรุปทำไมคะ บ้านข้างๆติดโควิด บ้านต่อมาก็ติดโควิดเหมือนกันนะคะ เนี่ยคือความที่แบบว่า เราไม่กาดเราไม่แข็งแรงเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยู่ในบ้านที่ติดติดติดกันเนี่ยนะคะ ไม่มีความโล่งเนี่ยนักเรียนก็ ใส่แมสดีกว่า ถ้าออกมานอกบ้านนะลูกนะ มาทุบมามามาพูดถึงจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะอ่าข้อที่หนึ่งก็คือนักเรียนต้องสามารถบอกวิธีการสื่อสารที่ทำไมคะสามารถผ่านงานที่นักเรียนทำได้นะคะ หรือไม่นักเรียนมองภาพวาดหรือภาพทัศนศิลป์หรือภาพอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าภาพภาพนี้สามารถที่จะสื่ออะไรเรานะคะอ่าต่อไปข้อที่สองนักเรียนต้องสามารถสร้างงานทัศนศิลป์ที่บอกเล่าเนื้อหาเรื่องราวของนิทานได้ นักเรียนรู้จักนิทานอะไรบ้าง และนักเรียนรู้จักนิทานเรื่องนี้ นักเรียนสามารถวาดภาพที่จะสื่อเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ได้หรือไม่ สมมติถ้านักเรียนรู้ รู้จักนิทานกระต่ายกับเต่า นะคะแค่บอกชื่อนิทานเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่านักเรียนจะต้องวาดภาพแนวไหน ที่มันสามารถสื่อได้ว่าเอ้ยภาพที่เรียนวาดเนี่ยมันเป็นภาพเกี่ยวกับนิทานกระต่ายกับเต่านี่นา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่สามคือนักเรียนจะต้องเห็นคุณค่าของงานทัศนศิลป์นะแล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเลยคือเห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันค่ะนักเรียนต้องทราบว่างานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะเนี่ยมันสามารถเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอย่างไรนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร นะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคะภาพภาพนี้นักเรียนดูภาพด้านซ้าย ภาพด้านซ้ายในกรอบนะ ในกรอบนะ เป็นภาพลายเส้นตัวการ์ตูนเห็นไหมลูก อ่า แล้วคนในภาพเขากำลังทำอะไรกันดูสิ กำลังทำอะไรกันอ่านะคะภาพนี้เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ชื่อภาพก็คือโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังอันนี้ชื่อภาพชื่อภาพนะคะโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเราก็ได้ทรงวาดภาพนี้ขึ้นมานะคะเป็นภาพที่สามารถจะสื่อได้ถึงกิจกรรมที่ในภาพเขากำลังทำกันนะคะว่าชาวบ้านในนี้เขากำลังร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรอันนี้เป็นการสื่อความหมายของภาพนะคะเป็นการยกตัวอย่างนะว่าในกรณีที่จะวาดภาพแล้วภาพสามารถสื่อความหมายหนึ่งในภาพหนึ่งในองค์ประกอบของภาพก็คือจะต้องมีการทำกิจกรรมอะไรในภาพอันนี้สามารถสื่อได้ชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นนะลูกบางภาพไม่มีคนไม่มีการทำกิจกรรมกันในภาพแต่สามารถสื่อความหมายออกมาได้เช่นกันนะคะ นักเรียนคะงานทัศนศิลป์สามารถถ่ายทอดเนื้อหาเรื่องราวสื่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้วาดนะคะที่ต้องการวาดออกผ่านผลงานทัศนศิลป์ได้นะคะอันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของงานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะนะคะสามารถที่จะถ่ายทอดเนื้อหาเรื่องราวสื่อความอารมณ์ของผู้วาดได้อย่างเช่นสมมตินะสมมตินะสมมตินักเรียน อารมณ์ดี อารมณ์ดีมากเลยวันนี้นักเรียนก็อาจจะนึกนึกสนุกหยิบปากกากับกระดาษขึ้นมาหรือหรือหยิบดินสอกับกระดาษขึ้นมาแล้วก็วาดเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็ยิ้ม นะคะผู้ที่มาพบเห็นงานของหนูเนี่ยสามารถจะรู้ได้เลยว่าตอนนี้หนูรู้สึกอะไรหนูรู้สึกยังไง อันนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวเป็นการวาดภาพจากเหตุการณ์ต่างๆถ่ายทอดออกมาจากความคิดและจินตนาการนะคะเรื่องราวการถ่ายทอดเรื่องราวและเหตุการณ์มันจะมีอยู่สองอย่างเหตุการณ์จริงที่หนูเคยผ่านมากับเหตุการณ์ที่หนูจินตนาการขึ้นหรือหนูหนูหนูอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงอันนี้มีสองอย่างนะคะการวาดการวาดภาพจากเหตุการณ์เนี่ยนะคะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงกับเหตุการณ์ที่หนูอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือจากความคิดและจินตนาการของหนูนั่นแหละ การวาดภาพการวาดภาพถ่ายทอดลักษณะของบุคคลหรือตัวละครนะคะก็อย่างเช่นที่คุณครูให้วาดอะไรนะ ครอบครัวของฉันอย่างเงี้ยนะคะการวาดภาพครอบครัวบุคคลหรือครอบครัวของฉันนี่แหละเป็นการวาดภาพที่ถ่ายทอดลักษณะของบุคคลหรือตัวละครนะคะบุคคลก็คือบุคคลที่เป็นสมาชิกในบ้านของหนูอะหน้าตาเป็นยังไงคุณพ่อผมสั้นคุณย่าผมยาวผมหยิกหรือคุณคุณคุณแม่ผมสั้นหรือผมหยิกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นลักษณะของตัวบุคคลหรือตัวละครการวาดภาพตัวละครอย่างเช่นตัวละครที่มันมีลักษณะเด่นๆดังๆของแต่ละเรื่องนักเรียนสามารถมองมองและจับจุดลักษณะเด่นของตัวละครอย่างเช่นอะไรคะทศกัณฐ์ ยักษ์เห็นไหมหนูเคยดูหนังเคยดูละครเคยละเคยฟังจากเรื่องเล่าเคยฟังจากเป็นหนังสืออย่างเงี้ยนักเรียนก็จับได้ว่าทำไมคะหน้าตาของทศกัณฐ์เป็นแบบนี้นี่เองหรือ เอ่ออะไรดี ผีเสื้อสมุทรอย่างเงี้ยผีเสื้อสมุทรนักเรียนเคยฟังเคยเคยอ่านเคยเรียนในตำรามาอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะสามารถจดจำได้ว่าลักษณะเด่นของผีเสื้อสมุทรก็คือเป็นอะไรคะนางยักษ์นั่นเองจะต้องมีเขี้ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเราสามารถเราต้องจับจุดได้ว่าตัวบุคคลนี้ลักษณะเด่นของตัวบุคคลนี้เป็นแบบไหนนะคะ อ่ะการวาดภาพสื่อความหมายของเรื่องราวต่างๆรอบตัวแน่นอนค่ะนะคะเขาบอกว่าการวาดภาพสื่อความหมายและสิ่งต่างๆรอบตัวนักเรียนสามารถบรรยายได้เลยว่าทำไมคะอ่ะดูดูดูอย่างในภาพดูอย่างในภาพคุณครูจะนำภาพมาให้ดูนะคะเป็นภาพงานอะไรนะเป็นภาพของ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะตัวหมีภูป่ะ เออนะคะเขาสามารถสื่อได้ว่าอยู่ในลักษณะที่มันเป็น ภาพแวดล้อมที่มีความชุ่มชื้นมีป่าเขาลำเนาไพรเห็นไหมลูกมีความสุขมากนะคะภาพภาพนี้ใช้ทั้งสีโทนร้อนและก็สีโทนเย็นประกอบเข้าด้วยกันนะคะใช้ใช้ลักษณะของสองโทนสีเลยเห็นไหมลูกนะคะแน่นอนว่าการวาดภาพที่มันถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆรอบตัวเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถถ่ายทอดได้โดยสองอย่างคือถ่ายทอดจากชีวิตจริงที่หนูเคยสัมผัส ที่หนูเป็นอยู่นะคะหรือนักเรียนอาจจะถ่ายทอดจากจินตนาการที่เรียนอยากจะไปอยากจะเป็นอยากจะทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อไปนะลูกนะ การวาดภาพความประทับใจ การวาดภาพความประทับใจนะคะความประทับใจก็เกิดจากสองอย่างเหมือนกันความประทับใจที่หนูได้ไปสถานที่ต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นจริงกับความประทับใจที่หนูอาจจะเคยเห็นทางทีวีอาจจะเคยเห็นทางนิตยสารทางทางหนังสือทาง หนังสือพิมพ์ทางข่าวทางอะไรนี่เป็นต้นนะคะและนักเรียนก็สามารถจดจำจุดเด่นของเหตุการณ์นั้นแล้วก็สามารถนำมาวาดเพื่อแสดงออกถึงความประทับใจของหนูได้ อ่ะนิทานอันนี้ดูหนูดูดูอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างการวาดภาพประกอบเกี่ยวกับนิทานคุณครูขอยกนำเสนอเป็นนิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า นะคะกระต่ายกับเต่าหนูดูทั้งสองภาพเลยมีทั้งสองภาพเลยภาพไหนก็ได้ทั้งสองภาพนี้สามารถสื่อได้เห็นว่า ภาพที่นักเรียนนักเรียนเห็นเนี่ยหรือว่าสองภาพนี้อาจจะเป็นภาพที่นักเรียนวาดเนี่ยนะคะมันสามารถสื่อได้เลยว่าเป็นภาพของ กระต่ายกับเต่าเพราะอะไรคะหนึ่งมี มีตัวละครเด่นของของนิทานในเรื่องนั้น เช่นกระต่ายแล้วก็เต่าเห็นไหมลูก ไม่ต้องเดาเลยนะคะ ว่าเป็นนิทานเรื่องอะไร เป็นนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า และสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมเขาเรียกว่าอะไรนะ องค์ประกอบรวมในภาพอะนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบที่บ่งบอกได้ว่าเขาอยู่ณ ที่ไหน แล้วเขากำลังทำอะไรด้วยอิริยาบถของกระต่ายและอิริยาบถของเต่านะคะ จะสามารถสื่อความหมายได้ ต่อไปนะ ต่อมา สุดท้ายท้ายสุด ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีประกอบนิทาน ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีประกอบนิทานนะคะ สไตล์การวาดแล้วแต่หนูเลย แล้วแต่หนูจะชอบเลยประกอบนิทาน สไตล์การวาดจะวาดแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้เมื่อวาดออกมาแล้วทำไมคะ อ้อนักเรียนต้องเขียนชื่อนิทานด้วยนะ เดี๋ยวคุณครูจะทำใบงานเป็นตัวอย่างไปให้นะคะ ถ้าใครสะดวกปริ้นปริ้น ถ้าใครไม่สะดวกปริ้นตีกรอบลงในกระดาษนะคะ แล้วเขียนชื่อนิทานลงบนกรอบลงบนขอบกรอบด้านบนนะคะ ด้านล่างเขียนชื่อตัวเอง แล้วชื่อนิทานที่หนูเลือกมา หนูก็วาดภาพประกอบที่มาสอดคล้องกับชื่อนิทานนั้นๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างใบงานไปให้ดูนะคะ อันนี้คือกิจกรรมประจำหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ทีนี้เรามาสไลด์ถึงสไลด์สรุปบทเรียนแล้วนะคะ ในหัวข้อนี้เราสามารถสรุปได้ว่าการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มีเทคนิคที่หลากหลายนะคะ วาดภาพถ่ายทอดความคิดหรือจินตนาการของตนเองโดยสามารถสร้างสรรค์ให้เป็นภาพที่สื่อความหมายได้ ทักษะและความคิดที่มันสร้างสรรค์นะคะ และผู้พบเห็นหรือผู้มอง หรือแม้ตัวหนูเองสามารถที่จะเข้าใจและเห็นคุณค่าในงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ นักเรียนคะคุณครูขออนุญาตยกคำคมมาให้นักเรียนฟังหนึ่งคำคมนะคะคำคมมีอยู่ว่าชีวิตคือหนังเรื่องยาว อย่าตัดสินเรื่องราวแค่ฉากเดียวนะคะ หมายถึงอะไรลูก เขากำลังจะบอกว่าทำไมคะ การมองคนหรือมองสังคมหรือมองสิ่งต่างๆนะคะ ให้นักเรียนมองด้วยใจ อย่าใช้เพียงสายตามองชั่วแวบเดียวแวบแรก แล้วตัดสินคนคนนั้น แล้วตัดสินสิ่งสิ่งนั้นไปนะคะ เพราะว่าการมองคนมองสังคมหรือมองสิ่งต่างๆเนี่ย เราควรจะใช้ใจมองด้วยระยะที่ค่อนข้างยาวนิดนึง อย่าเพิ่งแวบเดียวแล้วตัดสินใจ อย่าตัดสินใจอะไรโดยด่วนตัดสินใจนะคะ เราจะใช้สติใช้สมาธิ ใช้จิตวิเคราะห์ มองเขาด้วยใจ และนักเรียนอาจจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรียนเห็น อาจจะไม่ใช่ อย่างสิ่งที่เรียนเห็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำไม การใช้ชีวิตในอนาคตของเรา นักเรียนจะต้องเจอเพื่อน เจอบุคคล เจอคนในสังคม ทั้งในสถานที่ทำงานนะคะ หรือในชีวิตประจำวันอีกมากมาย อีกหลายคน อีกหลายกลุ่มที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตนักเรียนนะคะ จงใช้ใจมองเขานะคะ และนักเรียนจะพบว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสไลด์ต่อไปในคลิปหน้า บ๊ายบาย